เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกับชาวบ้านในเทศบาลตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานำเอาบิ๊กแบ็กไปปิดเส้นทางน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างค่ะ ไปเบี่ยงทางน้ำหลังจากที่ชลประทานนครราชสีมาขุดลดระดับคันดินเพื่อเปิดทางระบายน้ำเพิ่มบริเวณฝายน้ำล้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำหลังจากมีมวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบนและลำน้ำสาขาไหลเข้ามาที่ตอนล่างจำนวนมากค่ะ ซึ่งการนำเอากระสอบทรายมากั้นทางน้ำเพื่อที่จะป้องกัน โดยทำทำนบดินให้มีความแข็งแรงลดการกัดเซาะนะคะ เปิดทางระบายน้ำให้ไหลไปยังพื้นที่ท้ายเขื่อน แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนอีกครั้งค่ะ ให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ไปดูที่ลุ่มน้ำชีร้อยเอ็ดกันบ้างนะคะ ตอนนี้ต้องช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในตำบลดงสิงห์อำเภอจังหาร คือมีน้ำไหลเข้ามาท่วมแต่บรรดาผู้สูงอายุเขาก็ไม่ค่อยอยากจะอพยพกันก็เป็นห่วงบ้านนะคะสำหรับทั้งตำบลเนี่ยมีบ้านเรือนประชาชนที่ถูกน้ำท่วม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หลังคาเรือน ระดับน้ำไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ เจ้าหน้าที่ไปตั้งศูนย์อพยพเพื่อให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะ กระแสน้ำค่อนข้างไหลแรงกัดเซาะพนังกั้นน้ำลำน้ำชีขาดยาว สิบ เมตรค่ะ นาข้าวก็เสียหายไป ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากยังคงมีมวลน้ำชีอยู่ในอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามไหลลงมาเติมในพื้นที่ค่ะ ส่วนที่ยโสธรนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดทำหนังสือด่วนที่สุดถึงนายอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรและนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรให้ติดตามลำน้ำชีอย่างใกล้ชิด ระดับยังคงเพิ่มมากขึ้นทำให้บ้านเรือนพื้นที่ทางการเกษตร ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำติดลำน้ำชีในอำเภอเมืองยโสธร คำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัย และค้อวัง เริ่มมีน้ำท่วมแล้วค่ะ ระดับน้ำในเขื่อนยโสธรคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอ่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เก้าสิบห้า ของความจุอ่างแล้วค่ะ